สวัสดีครับคุณผู้ชม Headlightmag ทุกท่านครับผมคิวยุทธพิชัยวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าในช่วงปลายปีถึงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตลาดรถยนต์โดยเฉพาะกลุ่มรถหรูนะครับมีการปรับราคาจำหน่ายของรถยนต์หลาย ๆ รุ่นขึ้นนะครับแล้วก็ให้เหตุผลว่ามันมีในเรื่องของต้นทุนนะครับรวมถึงค่าขนส่งรวมถึงค่าเงินเฟ้อในตลาดโลกเนี่ยที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะครับนั่นก็ทำให้รถยนต์หลาย ๆ รุ่นเนี่ยมีการปรับราคาขึ้นตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนบาท รวมถึง BMW 320d LCI คันนี้ด้วยเช่นกันนะครับที่มีราคาเพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมก่อน Pre LCI เนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ไม่ได้ขึ้นราคาอย่างเดียวครับ เนื่องจากว่าครั้งนี้เนี่ยเขามีการปรับโฉม LCI ด้วย ซึ่งรายละเอียดของ BMW 320d M Sport LCI เนี่ยนะครับจะมีความน่าสนใจยังไง มีจุดไหนที่เปลี่ยนไปบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปชมทั้งภายนอกภายในกันเลยครับ สำหรับความเปลี่ยนแปลงนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนี่นะฮะก็จะเห็นว่าแน่นอนว่ากระจังหน้าเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบ kidney grille นะครับตามสไตล์ของ BMW หลายๆรุ่น เพียงแต่ว่าลักษณะของกระจังหน้าเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับจะเห็นได้ว่าซี่กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบซี่คู่ แล้วก็ตัวกรอบกระจังหน้าเนี่ยนะครับสำหรับ สามสองศูนย์ ดี M Sport นะครับจะได้เป็นสีเทาด้านแบบนี้เลย ซึ่งก็จะมีความแตกต่างจาก สามสามศูนย์ อี M Sport ซึ่งก็จะเป็นสี gloss black นะครับในส่วนของไฟหน้านะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะครับทั้งจากรูปทรงนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าบริเวณชายด้านล่างเนี่ยมันจะงอยตรงนี้มันจะหายไปนะครับก็จะลากยาวมาตั้งแต่ตรงกระจังหน้าเนี่ยมาจนถึงขอบด้านข้างตรงนี้เลย รวมถึง detail ข้างในเหมือนกันนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลง จะเห็นได้ว่าเส้น แอล อี ดี เนี่ยมันจะมีความเต็มขึ้น จากเดิมนะครับเส้น แอล อี ดี เนี่ยก็จะเป็นแบบหงายนะตอนนี้เอามาวางแบบคว่ำแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวเนี่ยก็มีการปรับด้วยเช่นกัน ไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะอยู่บริเวณทางด้านข้างตรงนี้นะครับเมื่อเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยตัว แอล อี ดี นะครับที่อยู่ทางด้านนอกเนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวเองนะครับจากไฟ ดี อาร์ แอล มาเป็นชุดไฟเลี้ยว ชุดไฟหน้าเองนะครับก็ยังคงเป็นแบบ Adaptive แอล อี ดี นะยังไม่ใช่ไฟหน้า Laser Light แต่อย่างใด แต่ถ้าใครอยากได้ Laser Light เนี่ยก็ต้องบอกว่าหมดสิทธิ์นะครับต่อให้เป็นรุ่นแพงอย่าง สามสามศูนย์ อี M Sport เนี่ยก็ยังคงได้ไฟหน้าแบบเดียวกันนี้อยู่นะครับซึ่งผมก็พอเข้าใจนะครับว่าต่อให้เราจะรู้แหละว่าไฟหน้า laser light เนี่ยมันมีข้อดียังไง แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมว่าราคาเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับไฟหน้า laser light แต่ในส่วนของไฟหน้าที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับเนื่องจากว่ามี dual projector เลยนะครับทั้งตัวที่อยู่ด้านในแล้วก็ตัวที่อยู่ด้านนอกนะครับถัดลงมาด้านล่างนะครับดีไซน์ของเปลือกกันชนเนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะครับถัดจากตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่องดักอากาศ ซึ่งก็จะเปลี่ยนมาใช้ดีไซน์แบบ hexagon นะครับตัวกระจังเนี่ยก็จะเป็นทรงรังผึ้งนะครับใช้วัสดุแบบสี gloss black นะครับซึ่งก็จะสวยงามช่อง air vent สำหรับรีดอากาศจากด้านหน้าไปสู่ซุ้มล้อด้านหน้าเนี่ยก็จะยังอยู่นะครับเพียงแต่ว่าก็จะออกแบบลักษณะของดีไซน์บริเวณนี้เนี่ยให้มีความแตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้เหมือนเดิมนะครับสี่ตำแหน่ง ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะให้มาดูกันก็คือตัวโลโก้นะครับสำหรับ BMW สามสองศูนย์ D M Sport นะครับรุ่นที่เป็น Model Year สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็จะมาพร้อมกับโลโก้ BMW ที่เป็นโลโก้ M ห้าสิบ ปีนะครับซึ่งก็จะมีความแตกต่างจากโลโก้ BMW ปกตินะครับซึ่งบางคนก็บอกว่าสวยดีนะครับแต่บางคนก็บอกว่าไม่ชอบนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต้องไปพิจารณาดูกันนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหา BMW สามสองศูนย์ M Sport นอกจากนี้นะครับภายนอกนะสำหรับ BMW รุ่น LCI เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสีใหม่ก็คือเป็นสีเทานมนะครับหรือว่า Brooklyn Grey นะซึ่งตัวสีเองเนี่ยก็จะคล้ายๆกับสีเทานมทั่วๆไปนะครับของรถยนต์ในสมัยนี้ที่ผู้ผลิตเนี่ยก็จะทำออกมาให้เลือกกัน แต่ว่าโทนสีของทาง BMW เนี่ยจะออกสว่างๆนิดนึงนะครับจะไม่ค่อยเข้มเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ทำให้ดีไซน์ของ BMW Series สาม ซึ่งเดิมเนี่ยมีความสปอร์ตอยู่แล้วก็ดูวัยรุ่นขึ้นไปอีกนะครับสำหรับสี Brooklyn Grey ถัดมาทางด้านข้างนะครับระบบกุญแจเนี่ยเป็นแบบ Comfort Access นะซึ่งก็จะมีมาให้ทั้ง สี่ บานเลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่มีมาให้อยู่แล้วใน BMW Series สาม หลายรุ่นนะกรอบกระจกหน้าต่างนะครับก็จะเป็นแบบสีดำเงา ซึ่งก็แน่นอนว่าก็จะให้ความรู้สึกที่ดูสปอร์ตมากกว่ากรอบกระจกที่เป็นแบบโครเมียมนะครับเส้น Hofmeister Kit ตรงนี้ก็ยังคงมีดีไซน์เหมือนเดิม ซึ่งผมมองว่าเป็นเส้น Hofmeister Kit ที่สวยนะครับแล้วก็ดูมีเอกลักษณ์ดีนะครับสำหรับซีรีส์สาม ถัดมาทางด้านหลังนี่ตรงนี้นะครับเป็นช่องเติมน้ำมัน ซึ่งก็จะรุ่นนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่า สามสองศูนย์ ดี ก็จะเติมน้ำมันดีเซลนะครับแล้วก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องไม่ต้องเติม AdBlue แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปดูด้านหลังนะครับมาดูล้ออลลอยกันก่อน ซึ่งนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับ สามสองศูนย์ ดี LCI นะลายล้อนี้นะครับเป็นลายล้อแบบ Double Spoke นะครับขนาด สิบแปด นิ้ว ซึ่งยางที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็น Pilot Sport โฟร์ แซด พี นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีความกว้างของหน้ายางที่กว้างกว่าด้านหน้านิดหน่อยนะครับตามสไตล์รถยนต์ขับหลังทั่วๆไป ยางเนี่ยเป็นยาง run flat แล้วก็ตัวเบรกเองนะครับสำหรับ สามสองศูนย์ ดี เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจาก สามสามศูนย์ อี นิดนึงนะครับตรงที่ว่าตัวคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยจะเป็นสีเงินธรรมดายังไม่ใช่คาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่ถูกสงวนไว้สำหรับรุ่นแพงนะครับเป็นเรื่องปกติ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยนะครับจะเห็นว่าลายล้อ double spoke ลายนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนเหมือนกันกับ สามสามศูนย์ แอล ไอ นั่นแหละนะครับซึ่งก็เป็นลายล้อที่ถูกนำมาใช้ใน สามสองศูนย์ ดี รุ่นใหม่นี้ด้วยเช่นกัน ถัดมาที่ทางด้านหลังนะครับแน่นอนว่าตัวกันชนเนี่ยนะครับก็มีดีไซน์ที่เปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะครับจะเห็นว่าชายด้านล่างที่ถูกออกแบบเป็นสีดำ gloss black เนี่ยนะครับมีการออกแบบให้เป็นคล้ายๆกับครีบ diffuser นะครับและบริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะมาพร้อมกับท่อไอเสียที่เป็นแบบโครเมียมนะครับซึ่งก็จะมีขนาดใหญ่นะแล้วจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่มีความแตกต่างนะครับเนื่องจากว่า สามสองศูนย์ ดี เนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมธรรมดาในขณะที่ สามสามศูนย์ อี เนี่ยก็จะได้เป็นโครเมียมรมดำซึ่งก็จะดูมีความสปอร์ตกว่าแล้วก็บริเวณฝากระโปรงเนี่ยนะครับฝากระโปรงหลังนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะ ซึ่งก็จะ ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกแต่ว่าจุดที่มีความแตกต่างจาก สามสามศูนย์ อี อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือตัวสปอยเลอร์นะครับซึ่งสปอยเลอร์ที่ติดตั้งมาให้บริเวณแถบตรงนี้เนี่ยนะครับใน สามสองศูนย์ ดี ก็จะไม่มีนะในขณะที่ไฟท้ายนะครับก็ยังคงเป็นแบบ Full แอล อี ดี เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็คือเป็นแบบ L shape นะซึ่งก็จะมีความสวยงามอยู่แล้วนะครับไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟถอย แอล อี ดี ทุกอย่างเป็น แอล อี ดี ซึ่งดีไซน์ต่างๆเนี่ยเหมือนกับรุ่นเดิมเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอ๋อเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับในส่วนของไฟหน้าเนี่ยถ้าเป็น สามสามศูนย์ อี เนี่ยก็จะได้เป็นแบบไฟหน้าที่มีการรมดำบริเวณ detail ข้างในด้วยนิดนึงนะครับในขณะที่ตัว สามสองศูนย์ ดี จะเป็นแบบธรรมดานะครับซึ่ง ดีไซน์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเรามาดูในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างซึ่งมันก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงหรอกแต่ว่าจุดที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่านอกจากฝาท้ายไฟฟ้าที่มีมาให้แล้วเนี่ยนะครับตัว space เองเนี่ยนะครับสำหรับ สามสองศูนย์ ดี เนี่ยมีมาให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ ลิตรนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเมื่อเทียบกันกับ สามสามศูนย์ อี นะครับเนื่องจากว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่มีแบตนะครับไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในการติดตั้งแบตเพราะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่าทำได้ดีนะครับตามสไตล์รถยนต์เครื่องยนต์สันดาปล้วนๆเนาะ ตัวเบาะเองนะครับก็จะสามารถ พับนะครับให้ราบไปนะด้วยอัตราส่วนอยู่ที่ สี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สี่สิบ นะครับซึ่งก็จะเหมาะนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะบรรทุกของที่มีลักษณะที่มันยาวๆนิดนึงนะฮะนอกจากนี้นะครับถ้าสังเกตบริเวณตัว antenna หรือว่าเสาอากาศเนี่ยนะครับก็จะมีดีไซน์ที่เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับจะเห็นว่ารุ่นเดิมเนี่ยมันจะมีความแหลมๆใช่ไหมในขณะที่รุ่นปัจจุบันนะครับมันก็จะแบบความทู่ๆบริเวณหัวนิดนึงนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีผลต่อการรับสัญญาณอย่างไรบ้างนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาพูดถึงอีกจุดหนึ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับ สามสองศูนย์ ดี M Sport LCI ซึ่งผมมองว่าเป็นจุดที่ หลายๆคนนะครับตื่นตาตื่นใจแล้วก็ให้ความสำคัญมากก็คือตัวระบบการสะเทือนนะครับเนื่องจากว่าในคราวนี้เนี่ย สามสองศูนย์ ดี M Sport LCI นะคุณผู้ชมได้ช่วงล่างที่เป็นแบบ Adaptive M แล้วนะครับก็คือตัวสปริงเนี่ยเป็นแบบ โลหะธรรมดาเนี่ยแหละนะครับเพียงแต่ว่าตัว shock absorber เนี่ยก็จะถูกคุมด้วยไฟฟ้านะครับแล้วก็แปรผันให้มันหนืดน้อยมากตามสภาพถนนนะครับแล้วก็จะมีการทำงานร่วมกับตัวระบบนำทางนะครับสมมุติว่าเราขับมาเร็วมากแล้วระบบ detect ได้ว่าเนี่ยข้างหน้าเป็นโค้งแล้วเขามองว่าเรามาเร็วเกินนะครับตัวระบบช่วงล่างเนี่ยก็จะปรับให้มันหนืดขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราเข้าโค้งเนี่ยได้อย่างมั่นใจแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผมเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับตัว feeling ของช่วงล่างเนี่ยผมว่าหลายๆคนที่คาดหวังนะครับความนุ่มนวลเนี่ยต้องบอกว่ามันก็นุ่มขึ้นกว่ารุ่นเดิมนิดนึงนะครับแต่ถามว่านุ่มนวลชวนฝันเหมือน Lexus หรือว่านุ่มเท่า Mercedes-Benz C-Class ไหมผมว่าก็ยังไม่นะคือมันนุ่มกว่ารุ่นเดิมนะแต่ว่าท้ายสุดแล้วมันก็จะเป็นบุคลิกของช่วงล่างที่มีความสปอร์ตตามสไตล์ซีรีส์สามรุ่นนี้อยู่และนี่ก็คือรายละเอียดความเปลี่ยนแปลงภายนอกนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในกันก่อนแต่ว่าก่อนที่เข้าไปภายในนะครับให้ดูกุญแจก่อนนะครับหน้าตายังคงเหมือนเดิมเลยนะครับยังไม่ได้เป็น digital key แต่อย่างใดนะแต่ว่าการใช้งานเนี่ยก็ครบทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นล็อกปลดล็อกเปิดปิดฝากระโปรงนะครับเอาละทีนี้เดี๋ยวพาไปชมภายในกันบ้างดีกว่าซึ่งมีอีกไฮไลท์ที่สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับตัวภายในตามมาเลยปะ อ่ะ ทันทีที่พกกุญแจแล้วเดินเข้ามาใกล้รถนะครับระบบก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติพร้อมกับมีไฟนะครับที่บริเวณพื้นเนี่ยติดขึ้นมาให้นะครับเพื่อส่องสว่างเนาะเอาละตอนนี้เข้ามานั่งอยู่ภายในของ BMW สาม สอง ศูนย์ ดี LCI เป็นที่เรียบร้อยก็ต้องบอกเลยว่านะครับจุดที่โดดเด่นที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นหน้าจอ BMW Curve Display นะครับซึ่งก็จะตั้งตระหง่านอยู่บริเวณแผงแดชบอร์ดแบบนี้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าหน้าจอนี้เนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนนั่นก็คือนะครับหน้าจอชุดมาตรวัดที่มีขนาด สิบสอง นิ้วนะครับรวมถึงหน้าจอ Infotainment ตรงกลางเนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีขนาดใหญ่ถึง สิบสี่จุดเก้า นิ้วเลยทีเดียวคือถ้ามองตรงๆเนี่ยนะมันก็จะมีความสวยอยู่หรอกนะแต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับบริเวณเนี่ยตรงเนี้ยนะครับส่วนปลายเนี่ยมันจะมีเสามาค้ำอยู่นิดนึงนะครับซึ่งถ้ามองมาจากทางด้านข้างตัวรถเนี่ยมันก็จะดูแอบเกะกะนิดนึงนะครับสำหรับเสาค้ำตัวนี้แต่ก็ต้องบอกว่าหน้าจอเนี่ยนะครับก็คือมีความละเอียดกว่าเดิมนะครับรวมถึงมาพร้อมระบบปฏิบัติการ โอ เอส แปด ซึ่งก็จะ ใช้ฟอนต์หรือกราฟิกหรือการแสดงผลต่างๆเนี่ยที่มีความทันสมัยมากขึ้นนะครับมีการ ใช้งานคำสั่งเสียงที่มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นตัวหน้าจอตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะ สามารถแสดงผลได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นนะสภาพการจราจรนะครับแผนที่นำทางนะครับดูทิศทางนะครับสภาพอากาศนะ ข้อมูลต่างๆของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองแล้วก็ range ระยะทางต่างๆนะครับก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์เล่นวิทยุต่างๆได้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ทุกอย่างเลยแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับสามารถใช้แผนที่นำทางผ่านดาวเทียมของตัวรถได้เลยนะครับในกรณีที่คุณแบบเบื่อ Apple CarPlay แล้วนะครับตัวกล้องนะครับก็จะมีมาให้เฉพาะด้านหลังนะครับซึ่งถามว่าคุณภาพเนี่ยก็พอจะมองได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ถามว่าชัดขนาดนั้นไหมก็ยังไม่ได้ถือว่าคมชัดมากนะครับสำหรับตัวกล้องมองหลังแล้วก็แน่นอนว่านะครับตัว guideline ก็ยังคงมีมาให้อยู่นะครับมีระบบช่วยจอดมีระบบช่วยถอยหลังนะครับก็คือว่าเราเดินหน้าเข้ามายังไงแล้วเราระบบก็จะถอยหลังออกไปให้เราอัตโนมัติในกรณีที่เราวิ่งเข้าไปแล้วไปเจอซอยตันหรืออะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับนี่ก็จะเป็นระบบช่วยนะครับของ BMW Series สาม ตัวชุดเครื่องเสียงนะครับที่ให้มาเนี่ยเป็นแบบไฮไฟธรรมดานะครับยังไม่ใช่ Harman Kardon แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับคุณภาพของเสียงสำหรับผมนะผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับแต่ว่าจะยังไม่ได้ดีเท่าพวกเครื่องเสียงพรีเมียมนะครับแบบ Harman Kardon หรือว่า Bowers and Wilkins ที่ติดตั้งมาให้ในรถคู่แข่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับถ้าย้อนกลับมาดูที่บริเวณชุดมาตรวัดเนี่ยก็จะสามารถเลือกปรับได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับจากตัวสวิตช์ที่อยู่บนก้านพวงมาลัยฝั่งขวานะสามารถเลือกตัว content ได้ว่าจะให้แสดงข้อมูลส่วนกลางเนี่ยเป็นอะไรนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยเลือกให้เป็นเข็มทิศนะครับหรือจะเลือกให้เป็นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็ได้เป็น ความเร็วแบบดิจิตอลก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าถัดมาทางฝั่งตรงกลางนะครับซึ่งก็จะเป็น layout เนี่ยก็สามารถปรับได้ด้วยเช่นกันนะครับเห็นไหมความแตกต่างมันก็จะมีอยู่นิดนึงนะครับก็จะสามารถปรับได้ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ดูคมชัดนะครับสำหรับหน้าจอชุดมาตรวัด แบบใหม่ที่ติดตั้งมาให้นอกจากนี้นะครับก็ยังมีหน้าจอ Head Up Display ติดตั้งมาให้นะครับซึ่ง ค่าต่างๆเนี่ยก็สามารถปรับได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับแบบตัวเลขดิจิตอลหรือ มุมมองทิศทางหรือว่าเข็มทิศนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์ที่จะแสดงให้ขึ้นมาเป็นกราฟิกสวยๆก็สามารถปรับเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ถือว่าแสดงผล ได้ละเอียดดีนะครับสำหรับตัวหน้าจอแบบใหม่นี้นะครับแต่ถามว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแอบไม่ชอบดีไซน์ที่มันจะเป็นแบบ เหลี่ยมๆแบบนี้นิดนึงจริงๆมันน่าจะทำให้มันโค้งๆมันน่าจะสวยกว่านะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยการวางฟอนต์การใช้ สีสันต่างๆเนี่ยผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะครับสำหรับตัวหน้าจอนี้โดยรวมนะครับก็ถือว่าตัวหน้าจอ บี เอ็ม ดับเบิลยู Curved Display เนี่ยก็ช่วยทำให้ภายในของตัวรถเนี่ยดูล้ำขึ้นมาอีกประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับถ้าสังเกตกันดีๆนะก็จะพบว่าตัวดีไซน์นะครับของคอนโซลหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์หรือปุ่มควบคุมต่างๆเนี่ยก็จะถูกออกแบบให้มีจำนวนของปุ่มหรือสวิตช์เนี่ยที่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแดชบอร์ดที่มีความ clean มากขึ้นนะครับสำหรับ สามสองศูนย์ ดี หรือว่า Series สาม LCI นะครับตัว วัสดุต่างๆที่นำมาตกแต่งบริเวณคอนโซลกลางเนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับซึ่งก็จะนอกจากลวดลายเนี่ยก็จะมีผิวสัมผัสที่มันเออมันดูมีอะไรนะมันจับแล้วมันไม่ใช่เรียบๆแบบธรรมดานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะสวยงามมากขึ้นแล้วนอกจากนี้นะครับนอกจากแดชบอร์ดด้านหน้าที่รู้สึกว่ามันมีความ clean มากขึ้นแล้วเนี่ยถ้ามาสังเกตดีๆนะครับบริเวณคอนโซลกลางตรงนี้เนี่ยก็มีความ clean มากขึ้นนะสังเกตไหมว่าอะไรหายไปนะครับหัวเกียร์หัวเกียร์ไฟฟ้าหายไปนะครับกลายมาเป็นสวิตช์คันโยกเล็กๆแบบนี้อืมซึ่งมันก็ช่วยทำให้ แดชบอร์ดตรงกลางหรือว่าคอนโซลกลางตรงนี้เนี่ยมันดูมันดูเรียบขึ้นมันดูไม่มีอะไรที่มันเป็นจะงอยจะงอยขึ้นมาแต่ถามว่าในแง่ของการใช้งานอ่ะผมแอบชอบคันเกียร์ไฟฟ้าที่มันเป็นแบบรุ่นก่อนหน้านี้มากกว่านะครับเนื่องจากว่าคันเกียร์แบบนี้มันต้องมันต้องใช้แบบสองนิ้วอย่างเงี้ยแล้วก็จีบดึงไปดึงมาแบบเนี้ยอืมซึ่งผมมองว่ามันอาจจะยังไม่สะดวกเท่ารุ่นเดิมนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้ตัวคอนโซลกลางตรงนี้เนี่ยโล่งขึ้นนะครับตามแนวทางการออกแบบของรุ่น LCI นะเนื่องจากว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันถูกออกแบบให้มันมีความ clean นะครับให้มันมีความเลอะเทอะน้อยลงนะครับนอกจากนี้นะครับ สำหรับ ออปชันหนึ่งที่ถูกเพิ่มขึ้นมาในรุ่น LCI นะครับสำหรับ สามสองศูนย์ ดี แล้วก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชมนะครับก็คือตัว Adaptive Cruise Control นะครับซึ่งก็จะเป็นระบบ ช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับพร้อมกับรักษาระยะห่างให้ห่างจากรถคันหน้าเนี่ยได้ห้าระดับแล้วก็ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับเนื่องจากว่ามีฟังก์ชัน Stop and Go มาให้ด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ติดตั้งออปชันนี้มาให้นะนอกเหนือจากนี้นะครับอุปกรณ์ต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมกับรุ่นที่แล้วนะครับภายในมีการตกแต่งด้วยไฟ Ambient Light ตามจุดต่างๆนะครับซึ่งก็มีมาให้แค่พอประมาณนะครับยังไม่ได้เลิศวิไลวิลิศมาหลาเหมือนคู่แข่งอย่าง Mercedes-Benz นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปอย่างน้อยๆคือได้หน้าจอตรงนี้มาเนี่ยผมมองว่ามันทำให้รถเนี่ยดูทันสมัยขึ้นนะครับโดยไม่ต้องไปอาศัยความแวววาวจากตัวไฟถึงขนาดนั้นนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็มีติดตั้งมาให้เหมือนกันกับรุ่นที่แล้วเลยก็คือมีเบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับด้วยไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับเนี่ยมี Memory Seat มาให้สองตำแหน่งนะครับสามารถ ปรับนะครับการบีบของ ปีกเบาะด้านข้างตรงนี้ได้ด้วยรวมถึงมีพนักด้านหลังแบบไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางมาให้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับ สามสองศูนย์ ดี LCI นะเหนือหลังคาเนี่ยก็จะเป็นวัสดุหุ้มที่เป็นสีโทนทึบๆหน่อยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีหลังคากระจก Panoramic Sunroof มาให้แต่อย่างใดนะแล้วก็ตัวม่านบังแดดมีไฟมาให้มีกระจกมาให้ครบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้อยู่แล้วในรุ่นเดิมนอกจากนี้นะครับตรงนี้อ่ะเปิดมาให้ดูนิดนึงมี Wireless Charger มาให้ซึ่งบอกว่า Wireless Charger เนี่ยเป็นของที่บางทีเนี่ยนะครับบางล็อตหรือว่าบาง model year เนี่ยก็ถูกถอดออกไปซะดื้อๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากได้ของครบๆเนี่ยอย่ารอช้านะครับเผลอๆรอไปรอมาเนี่ยข้าวของบางอย่างอาจจะหายไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองนั่งเบาะหลังกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ การนั่งโดยสาร แต่ก่อนอื่นที่จะไปนั่งเนี่ยต้องบอกว่าเบาะนั่งก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ สายเข็มขัดเป็นแบบธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่แบบ M Sport นะตัวเบาะนั่งเองเนี่ยผมมองว่า ก็นั่งสบายประมาณนึงนะ แต่ว่าตัวปีกเบาะด้านข้างของส่วนรองนั่งเนี่ยมันแอบบีบบีบต้นขานิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับ Mercedes-Benz C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์หก เนี่ยผมบอกว่าอาจจะให้ความสบายของ C-Class เนี่ยมากกว่า BMW Series สาม LCI เนี่ยมากกว่า แค่ครึ่งคะแนนนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเบาะของรถยนต์ที่โอบนั่งและโอบกระชับเป็นเบาะสไตล์สปอร์ตนะครับ ยังไม่ได้comfort มากขนาดนั้นนะฮะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปนั่งด้านหลังกันบ้างว่าเป็นอย่างไรเนาะไป เข้ามาที่เบาะหลังกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นนะครับสำหรับเบาะนั่งด้านหลัง อุปกรณ์อำนวยความสะดวกด้านหลังมีมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือจับศาสดา ไฟส่องสว่างบริเวณเพดานนะครับ ช่องแอร์ด้านหลังนะครับสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ เนื่องจากว่าระบบอากาศเนี่ยเป็นแบบ ทรี Zone นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี Type C มาให้ สอง ตำแหน่งนะครับ ตัวแอร์เนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับ ว่าจะให้ไหลออกมาบริเวณตรงนี้ หรือว่าบริเวณใต้เบาะดั้งคู่หน้าตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับนะแล้วก็ตรงกลางนะครับมีพนักวางแขน ซึ่งก็วางอยู่ในตำแหน่งที่โอเคเลยนะครับ มีช่องวางแก้วมาให้ สอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ยสามารถดึงลงมาแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยในกรณีที่เราอยากจะหยิบของที่อยู่ด้านหลัง เราก็สามารถเปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับ กับการที่เราจะเอื้อมไปหยิบหยิบร่ม หรือว่าอะไรต่างๆ ที่อยู่บริเวณด้านท้ายรถนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีความสะดวกประมาณนึงนะครับสำหรับเบาะนั่งด้านหลัง ในแง่ของการนั่งโดยสารด้านหลังนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าซีรีส์สามรุ่น G20 รุ่นนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีตั้งแต่ตอนเปิดตัวแล้วนะครับ ก็คือผมมองว่าพนักพิงหลังเนี่ยมันมีองศาการเอนกำลังดีนะครับ การ support ต้นขาของเบาะรองนั่งเนี่ยก็ทำได้โอเคนะ เพียงแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยมาถูกกดเตี้ยลงไปเสียหน่อยนะครับทำให้นั่งแล้วอาจจะรู้สึกว่าต้องชันเข่านิดๆนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น space หรือว่าตัวเบาะเองเนี่ยผมว่าผมให้นั่งสบายกว่า C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์หก อยู่นิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้ผมบอกว่าผมชอบเบาะนั่งคู่หน้าของ C-Class มากกว่านิดนึงใช่ไหม แต่สำหรับเบาะหลังอ่ะผมชอบของ Series สาม มากกว่านะครับ แล้วนี่ก็คือในส่วนของความเปลี่ยนแปลงแล้วก็อุปกรณ์ภายนอกภายในของ Series สาม สามสองศูนย์ ดี M Sport LCI นะครับสำหรับวันนี้ผมคิวยุทธวิชัยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับที่เราตั้งใจนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
อยากรู้ว่าถ้าดึงไอ้ที่วางแก้วลงมา จะยังนั่งสบายอย่างนี้ไหม
ก็สบายนะ พี่รู้สึกว่ามันเบียดถูกปะ จริงๆ ถ้าสำหรับคนที่ตัวใหญ่อะก็จะมีความรู้สึกว่าด้วยความที่พนักวางแขนตรงกลางเนี่ยมันกว้างนะ มันอาจจะเบียดลำตัวนิดนึง แต่ว่าจริงๆ ถามว่าสำหรับคนไซส์ผมอะไม่ไม่ไม่เบียด
เพราะว่าอะไรเพราะพอวางแก้วอ่ะ
อืม
มือเราจะโดนเบียดไปอีกทีหนึ่ง
ก็ไม่ต้องวางวางตรงนี้